สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำ ผัด ปลากระป๋องกันนะคะ อันนี้ก็ ใส่หอมนะคะ ใส่หอมแดงนะคะ วันนี้เป็นอาหารมื้อ เที่ยงนะคะ แต่เลยเวลามาบ่าย เกือบจะบ่าย 2แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นกระหล่ำปมนะคะ ไม่ใช่กระหล่ำปลีนะคะ คือหัวจะกลมๆใหญ่ๆนะคะ เนื้อเขาจะหนากว่ากระหล่ำปลีของเรานะคะ เขาบอกว่าเป็นกระหล่ำปลีกระหล่ำปมของจีนนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่กินอร่อยนะคะ กรอบแล้วก็หวาน ถ้ากินสดก็ยิ่งอร่อยนะคะ อันนี้เราก็รอผัด ให้ผักสุกนิดนึงนะคะ อันนี้ใช้กระทะลูกเก่า เพราะว่าใช้เตาฟืนนะคะ อันนี้เราก็ใส่ปลากระป๋องลงไปนะคะ โอ้โห ปลากระป๋อง4ตัวเลย เมื่อก่อนนี้กินอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ยี่ห้อนั้นไม่รู้ว่าหายไปไหน บิ๊กซีไม่มีขายนะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้ออีกเลย ใส่ซอสแม็กกี้ลงไปแล้วนะคะ ไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินเค็มนะคะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะ เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายขาวดูเม็ดนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าเมาอีก ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกนะคะ เป็นพริกสดหั่นลงไปด้วยนะคะ เพื่อได้ชูรสนิดนึงนะคะ ชูรสความอร่อย มีรสหวานหวานนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ อันนี้ถ้าใครไม่เคย ทำกินนะคะ ลองดูได้นะคะ อาหารนี้ทำกินมาตั้งแต่ วัยรุ่นเลยนะคะ อายุประมาณ 14-15 นะคะ กำลังรุ่นเล็กเลยนะคะ ต้องทำกินเองนะคะกับข้าว นี่อุ้ยหอมมากเลย อันนี้ก็ ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดปลากระป๋องนะคะ ใส่กระหล่ำปม อาหารกลางวันนะคะ อร่อยมาก ลองทำกันดูนะคะ และจะติดใจ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ